สวัสดีครับผม สวัสดีกันตอนเช้าครับผมพี่น้อง วันนี้ ออกหมายคือเก่าครับผม เป็นหมาย ป่าหญ้าครับผมเป็นเขาปลูกมันเนาะแต่มันบ่ขึ้นพี่น้อง หนูกัดกินเบิดป่านี่ ตอนเช้าเนาะพี่น้องเนาะ เลิกงานมาก็ มาให้คลิปให้พี่น้องเฮาชมกันเนาะ อ่ะไปรุ่นไปติดตามชมกัน ว่าหมายนี่สิหมานบ่หมานพี่น้อง นี่ ไม้เลยครับผม บ่าวโจ้บ่ได้ใส่ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะพอใส่ไป ก็คือเก่าล่ะเป็นใส่คือเก่าใส่บ่วงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเฮามาลุ้นตอนเฮายามกันเลย มาลุ้นว่ามัน หาอยู่หากินแบบนี้สิหมานบ่พี่น้อง บ้านบ่าวโจ้เริ่มอึดล่ะหนู มันก็ขึ้นตามดอนตามนี่ล่ะเขาเกี่ยวเขาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเฮาไปลุ้นไปติดตามชมกันครับผม ไปกันยาวๆครับผมคลิปนี้ไปครับผม อ่ะมาครับผม มาลุ้นนำกัน หลังแรกครับผม นี่ ข้องพี่น้องนี่บ่วงเฮา นี่ ไม้คือเก่าบ่มีไม้จำได้พี่น้อง ไอ้ครับผมเข้าไป นี่ หาไม้อย่างเดียว ไม้ไว้อยู่ นี่มาควัดกินครับผม ดอนเป็นดอนนี่ เป็นมันเก่าครับผมพี่น้อง เป็นมุนๆดิ เป็นมุนอยู่บ่ ใช้ไม้เฮา มีหยังเกิดขึ้นบ่ นี่ โอ้ย นี่ไม้เฮาครับผม โอ้ ผ่านอยู่พี่น้องมันผ่านอยู่ นี่บ่วงเฮา เดี๋ยวพ่อโจขอแต่งบ่วงไม้ก่อนครับผม เดี๋ยวค่อย ไปเบื้องหลังไม้กันต่อ นี่ มาขวัดกินเป็นมันแบบพี่น้อง นี่เป็นต้นมันที่มันบ่เกิดเนาะ เพิ่นปลูกไว้แล้วมันบ่เกิดเนี่ย บ่โจก็ใส่ไปน้ำนี่แหละพี่น้อง ใส่ไปน้ำปลาน้ำดอนนี่แหละ หลังหนึง นี่ไม้เฮาคือเก่านี่ไม้ บ่โจเฮ็ดไม้ไว้อยู่ นี่เบิ่ง ทาง นี่พี่น้องทาง แป้นดูดูจะไปไหน กระบอกใส่ไปนี่ ใส่สามแยกนี่ เบิ่งไม้ขาวๆน่ะแม่นเบิดล่ะพี่น้อง นี่อีกไม้หนึง เห็นบ่วงเขาอยู่นี่ นี่ครับผม นี่ ไปเรื่อยๆครับผม อีก หลังหนึ่งครับ คลองนี่พี่น้องเอ้ยบ่อยากให้เว้า งามคัก อย่าคลองเบิดหรอบ่ ตัวนี้ใบนี้ใบนี้ โอ้บ่มีตีงเลยพี่น้องเอ้ย นี่ล่างนี่ก็ได้ นี่บ่วงเฮา ใส่ไปจนฮอดพูนเนาะ โอ้ยังบ่ทำงานเลยพี่น้องเอ้ย บ่วงยังบ่ทำงานเลย นี่ใส่ไว้ทีๆเลยเด้พี่น้อง นี่ ทีๆเลย คล้องตัดไปตัดมาเนาะ นี่ อ่ะย่างกันไปเรื่อยๆเลยครับผม ยังบ่ทำงานยังบ่ทำงาน ให้เบิ่งห้อยมันกัดไว้พี่น้องหลักฐาน เบิ่งเอาที่ล่ะ นี่ กินมันเนาะ ใหม่ๆเลย นี่ เบิ่งที่ล่ะพี่น้องเอ้ย หาก่อนหาก่อน หาก่อนนี่ ห้องนี่ก็ได้ครับผมพี่น้อง ธรรมดาเนี่ยห้องงามคัก มาโจเฮ็ดไม้แบบนี้ไว้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอ้ มุนๆพี่น้อง ขาดครับผม โอ้ เสียดายเด้พี่น้องเอ้ยขาด โอ้ ห้องออกมาจากนี่ครับผม โดดมาจากนี่ ขาดจนได้ นี่ นี่ ปลายลวด ขาดแล้วพี่น้องเอ้ย คุณอาย้องมาเลย นี่ โอ้ แต่เสียดายแต่เสียดาย นี่ขี้พี่น้อง โอ้ มุ่นเบิดนี่ ไปล้างใหม่ครับผม ก่อนกินใหม่ๆเลยครับผมพี่น้องนี่ กินมันไปใหม่ๆเลย โอ้ย ขาดพี่น้องเอ้ย เสียดายเด้ โอ้ เสียดาย เสียดายครับผม ลวดเบอร์ 12 พี่น้อง ลวดเบอร์ 12 เดี๋ยวเราจะออกไปเบิ่งข้างนอกอีกทีนึงครับผมพี่น้อง เดี๋ยวจั่งว่ากันครับผม ออกครับผมพี่น้อง ไปนี่ โอ้ ลวดเบอร์ 12 พี่น้อง ขาด นี่ขึ้นไม้เฮา โอ้ย กะยอมอยู่พี่น้อง กะยอมอยู่ อ่ะ คลิปนี้กะบ่มีหยังมากมายพี่น้อง กะบ่วงกะขาดเนาะ กะบ่ได้โตเนาะ กะบ่เป็นหยัง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เพื่อสิหมานคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจบ่าวโจ้นี่เด้อพี่น้องเด้อ หากินกับแบบนี้ล่ะพี่น้อง ได้แน่บ่ได้แน่เนาะ มันก็ขาดเนาะ อยู่ดีมีแฮง มีความสุขทุกคนครับผม ลาพี่ลาน้อง สวัสดีครับผม สวัสดีชาวโลก